เอาเลยเฮียวันนี้เราอยู่กันในเกม
เอาละครับ Natural Disaster
Natural Disaster นั่นเองนะคะ
Survival นะครับ
อ้าวเหรอ <laughs> วันนี้เราจะมาแข่งกันไหมครับคุณ Nkikzer Roblox World
ไม่แข่งครับ วันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดจากภัยธรรมชาตินะฮะ
แข่งได้ไหมอ่ะ แข่งแข่งนะแข่งนะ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 แข่งไม่คือทุกคนครับ
แข่งอะไรล่ะ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีก่อน พวกเราเคยทำคลิปในช่วง
ปีก่อนเลยเหรอ
เออ ใช่ พวกเราเคยทำ
ไม่คือผมเคยลงคลิป Natural Disaster ไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะฮะ
แต่ว่า
อย่าลืมกดไปดูด้วยเนาะ
ประสบการณ์ขายตรง
เออมีชื่อคลิปว่า เออใช้ดวงนะฮะ
อันนี้เอ้ยผม
ใช้ดวงเท่านั้น
คุณ Nkikzer ไหน ๆ ผมก็แพ้ Happy Runner ไปแล้วอ่ะ ขอแข่ง Natural ได้ไหม
ครับ ได้ครับ โอ้ย
เอา เอากี่ เอา
อ้า
เอา
วขโมยอ่ะถ้าใครไม่รู้นะครับว่า
คามุย
ว่าแบบ เฮ้ย ผมร้องทำไม อ๋อ น้ำ น้ำหกครับ ขอแป๊บนึงฮะ
หกใส่คอม
น้ำ น้ำหก หกใส่ข้างคอม ขอไปเอาทิชชู่ก่อนทำไมทุก part เราต้องมีแบบ เออสิ่งที่แบบคอยขัดขวางเราตลอด
ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ความจริงแล้ว เอ่อ ตอนเลิกตอนแบบเตรียมถ่ายทำหรืออะไรอย่างงี้มันมีปัญหาอยู่นะ จริงๆ เอ้ย คุณ Nkikzer เราแข่งกันห้าห้าตาไหม
หน้าตา ตอนนี้เรา เราจับเวลาอยู่นะว่าคลิปนี้น่าจะสักประมาณสิบสองนาทีนะฮะ
อือฮึ
Okay.
ไม่งั้นเออคลิปมันก็จะยาวเกินไปนะฮะ
ใช่งั้นถ้าเรามุดสิบสองนาทีได้กี่ตา
เออ ถ้าสิบสองนาที เออ ใครชนะมากสุดก็เอาไปเลย แมปแรกครับ Party Palace
รางวัล รางวัลคืออะไร ความสะใจ
ก็ถ้าใครชนะก็รู้แค่ว่าตัวเองนั้นไม่ได้ขาด
Okay.
ก็ ก็เดี๋ยวผมจะทวงศักดิ์ศรีคืนจากไอเกม Happy Runner
อ๋อ แฮปปี้ไม่ต้องทวงหรอก อันนี้เป็นสวนสนุกนะ เดี๋ยวขอเล่นไวกิ้งก่อน
เฮ้ยสึนามิ
อุ้ยรีบมาเกิดสึนามิก่อน
ไม่มีเลย
เฮ้ย ตอนนี้เหมือนแบบเครื่องเล่นช็อตไปแล้วนะครับ เครื่องเล่นยกเว้นม้าหมุน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เรารีบขึ้นดีกว่า ถ้าเราขึ้นอันนั้นอาจจะมีสิทธิ์ตกลงมาสูงได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นแบบนี้นะฮะ ขึ้นแบบ safety
ผมตาย
นี่นะ ฮะ
ผมหล่นจากที่สูง
ยังไม่ทันเจออะไรก็ตายแล้วทุกคนดู แล้วเขาจะชนะได้ยังไง ฮะ
ก็ ก็คุณอาจจะแพ้ ก็คุณอาจจะตายรอบนี้ ก็แปลว่าไม่มีใครชนะนะ
ไม่ ไม่ตายหรอก
<laughs> อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
โอ้ไม่ อ้าวตาย อะไรครับ
ตายเหรอ
เออ
ผมบอกแล้ว อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
เอ้ย ตายยังไงอ่ะ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
คือเอาจริงปะสึนามิด่านนี้อะยากสุด ผมว่า เพราะว่าสูงอะคือสูง คือไอ้เครื่องเล่นมันสูงก็จริงทุกคน แต่ว่ามันไม่มั่นคง เอาจริง ตอนนี้ก็
ดูดิแมปเหลือแค่เนี้ยจากแบบจากแบบไวกิ้ง
ไม่ ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีใครชนะนะ
โอ้โหนะฮะ
ตอนนี้ไม่มีใครชนะ ถูกปะเพราะว่าคุณก็ตาย
มีคนรอดอยู่แค่เก้าคนเอง เอ้ยหกคนเอง
เพราะอ่ะ ไปหนึ่งเกมนี้ไม่มีใครชนะก็ได้ ใช่ปะเพราะว่าใครเพราะว่าคุณก็ตายถูกปะ
เออ เออแม่จะขยี้นั่งเลย
ผมแป๊บนึงผมตายแย่กว่า คือเอเคอร์ยังได้สุลุยแบบกับแบบพวกแบบ ภัยมหันตภัยอะไรเงี้ย ของผมนี่คือแบบตกตาย
ด่านต่อไป Fort Indus อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน
อ๋อโอ้โห
เป็นเหมือนแบบ
โอ้โห
ฐานรบนะฮะ
แป๊บนึง อันนี้อันตรายมากผมบอกจริงๆ
Okay.
อย่าอย่าไปเดินอยู่ใกล้ไอ้นั่นนะไม่งั้นมันจะ
เฮลิคอปเตอร์ ไม่งั้นมันจะฟันหัวตาย
เฟียงตายเลย
อ้าว เฮ้ย มีคนตายแล้วอ่ะ
อืม อืม
อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย ผมน่าจะเป็น fire นะผมว่า fire
อยู่ในปาร์ตี้
อ่า ไม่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 
ปีปีปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเนี่ย เกือบโดนเฮลิคอปเตอ่ร์
นี่นี นี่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 อุ้ย ผมผมขับชน ชน
โอ๊ยไปหนึ่งโอ๊ยไปหนึ่งผมผมผมไม่ไหวแล้ว ผมออกไปอยู่ข้างนอกดีกว่า
อืม เราก็ตามไป
เฮ้ย
ข้างนอก
ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ ด่านต่อไปภูเขาไฟระวังกันด้วย
สวัสดีครับพี่น้อง
นานี้
สวัสดีครับพี่น้อง
เราต้องหลบหลีกนะคะ
สวัสดีโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ยสวัสดีครับ รถถัง .co .th มาส่ง ถึงตีแล้วครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยถอย
เฮ้ย
รถถัง .co .th
อะไรเนี่ย รถถังอะไรเนี่ยฮะ
รถถัง .co .th
โอ้ เกือบโดนทุกคน ผมต้อง ผมต้องใช้
อืม
skill ที่ร่ำเรียนมา
อืมอืมจาก Happy Runner ใช่ไหม
เฮ้ย
บอกเขามาจาก Happy Runner อืมเฮ้ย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 มีการเสี่ยงตกกันเกิดขึ้นอุ้ย โอ้โห
โอ้โห
โอ้ โห
เพิ่งพูดไป ตรงนี้เหมือนจะไม่โดนนะ
บีบีรถถัง อีคอมเมิร์ซมาส่งอะ <laughs> อะไรคืออีคอมเมิร์ซอะ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้โห โอ้ไม่
Oh no
ผมว่าผมกลัวแบบมันชนมาแล้วมันผลักไอ้รถถังนี้ตกอะ ผมกลัวไง
ผมเสี่ยงกว่าอีก
ผมว่าเสี่ยงมากผมอยู่ในรถถัง <laughs> เอาเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อน เอาเพื่อน เพื่อนขับรถถังตกโลกไป
เสมอ <laughs> เพื่อน
เกือบตกโลกอ่ะเหมือนแบบครึ่งครึ่งแบบพอเราลงมาเสร็จเพื่อนแบบเฮ้ยได้เวลาแล้วขึ้นรถโอ้ย
โอเค ก็ก็คือรอบนี้เสมอกัน
ใครใครเคยเป็นบ้าง แบบ ศอกโดนแบบ แบบมุมโต๊ะแล้วมันจะแบบ ช็อตขึ้นมาถึงปลายนิ้ว
เอ้ยที่เสมอกันใช่ปะเพราะว่า
อ่ะด่านนี้เป็นด่านรถแข่ง
เมื่อกี้
วันนี้นะครับเราจะมาแข่งรถ
โอ้โห
Speed Drifter กัน
ไอเฮดรถแข่ง
Speed Drifter
ระบบฟ้าเฟี้ยว
มากมาย
แฮ่
เฮ้ยผมขอขึ้นไปบ้าง
โฆษณา เฮ้ยผู้แพ้
โอ้ยมีชนท้าย เม็ด
อ๋อ อยู่ข้างใน
อยู่ข้างในก็ไม่ช่วย บอยอยู่ในรถ อยู่ในรถ
โห อยู่ในรถนี่ยิ่งแย่เลย
ขับขับ
โอ้โห
ขับหลีก ขับหลีกเส้นนะอืม
โอ้โห โอ้ย หูเกือบตายตายแล้ว
อืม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 
ผมตายแล้วอะ
โอ้ก็คุณกากไง
ไม่ใช่ ไอ้ลูกเห็บนั่นมัน
โอ้โห พี่ปาล์ม อะไรวะ
ฮะ
มีคนตายข้างบนแล้วเราขับผ่านแขนตกลงท้ายรถเราเลย
อะไร โอ้โห
เถื่อนนะ
ขอให้นะ ขอให้
ไม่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 
ขอให้เสีย
โอ้ยอาคารข้างหลังที่เราขับผ่านมา
ขอให้เสียชี
ตอนเนี้ย เมื่อกี้โอ้โหมัน
ขอให้เสียชีวาวาย
ตกตกอยู่ดีๆทับรถเราเลย
ขอให้เสียชีวาวาย
อุ้ย ทับรถเราเลยอะ
ตอนนี้บาดเจ็บปะ
เปล่ารถคว่ำเฉยๆแต่ไม่ตาย
เอ้า อะไร
เย่ระบบฟาวเฟียวมากมาย
เฮ้ยหล่นไปหล่นไปให้โดน หล่นไปให้โดน หล่นไปให้โดน หล่นหล่นไปให้โดน
โอ้ หลับไป ระบบฟาวเฟียวมากมาย
หล่นไป ให
โอ้โห
้ โดน
โอ้ไม่ไม่ไอ้นี่ตกลงปุ้งเลย
โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นไหมที่แบบมัน
ผม เออเห็นเหตุการณ์อยู่
มันแบบลงลงไปเสร็จอ่ะมันชอบมีแบบอะไรเอ้ยรอดอ่ะมันชอบมีแบบอะไรที่แบบตกลงไปแล้วมันกระเด็นขึ้นมา
แป๊บนึงตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
เคยเห็นใช่ไหม
ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย
อีกสองนาทีครับโอเคเป็นเอกฉันท์นะครับว่า
ยัง ขออีกเกมสุดท้าย ถ้าสมมติผมตีเสมอได้ ก็แปลว่าเสมอเจ้ากัน
คุณเล่นหนีใช่ไหม
อืม
เฮ้ยเจ้าได้ไงคุณรอดด่านหนึ่งไง
เออ ใช่ ผมรอดด่านหนึ่ง
ด่านอะไรด่านอะไร
ก็ด่านเมื่อกี้ไง
ด่านอะไรล่ะ
หึ
ด่านฟอสอะไรนั่นนะ
ไม่หมายถึงตอนนี้ยังไม่เจ้า แต่ถ้าสมมุติเกมนี้เจ้า ก็เสมอไง
เจ้าได้ไงผมชนะไปสองรอบ
รอบ ผมก็ชนะ จำได้ไหมรอบเดียว
รอบอะไร
ไอ้รอบ คุณชนะรอบไหน
รอบเมื่อกี้
รอบเมื่อกี้ชนะอ่ะหนึ่ง
แล้วก็รอบ
แล้วก็
รอบเมทัลลี่อะไรด้วย
อันนั้นผมรอดด้วย
อ่าได้ได้
อะไรของคุณเนี่ยฮะ จะโกงอะนะ
โกงไงผมไม่โกงโอ้โหด่านนี้ง่ายอ่ะ
อ๋อ ควันหนาว ควันหนาวควันหนาว
ง่ายเกิน
เออ อย่าตายแล้วกัน
ต้องไปลงอยู่ชั้นล่างอ่ะ ปีศาจฮะ
เฮ้ย
พิธี
นี่ขนาดแอบอยู่ยังเจ็บอ่ะ
คือถ้าใครอยากรอดก็พี่อยู่ใต้ไอ้ควัน ไอ้ไฟข้างล่างอ่ะ
ใต้บันได
เห็นปะที่ คือแบบเราต้องหามุมที่แบบไม่หนาวอ่ะใช่ไหมแบบมุมประมาณนี้ โอ้โห นี่ยิ่งหนาวเลย ดูจากความ ความแบบเป็น sprinkle ของหน้าจอนะฮะ มันเหมือน sprinkle ที่แบบ โรย อุ้ยอุ้ย มันเริ่มลอยอ่ะ สิ่งของเริ่มลอยอะฮะ อุ้ยอุ้ยตกลงใส่หัวเลย มันเริ่มลอยอ่ะ ลงไปชั้นล่างดีกว่าทุกคน เอ้ย ผมมีไอเดียความการรอดละ อยู่ข้างใต้
อะไร
อยู่ข้างใต้
ใต้อะไร
ใต้บันไดอ่ะ
ไม่ออกไป
เอ้ย
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าออกไป
เออ
ออกไป
ผมอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ ดีจัง
ออกไป
โอ้ เอ้าเอ้ย
อ้าว
อ้าว
สวย
สวย สวยกระทั่ง สวยกระทั่งตรงที่ยืนอ่ะ
สวยกันทั้งหมู่กันนะพูดจริงๆ
เฮ้ย ทำไมรู้สึกว่ามันเริ่มลอยไปอะ โอ้ โอ้ my god หุย นี่มันลอยไปทั้ง เย่
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์
เอ้ยบอกผลเข้าไป
สองหนึ่ง
สองหนึ่งได้ไง
เอ้า
สามสอง โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ
อ๋อเออ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดซับอุ้ยเวลาหมดพอดีเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง Comment อะไรกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คลิปหน้าผมจะชนะให้ได้ บาย
ไม่มีหรอก